เรื่องสำคัญที่สุดไม่แพ้เรื่องอื่นๆ ในชีวิตก็คงจะต้องยกให้เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย ถ้าเราไม่ดูแลรักษาร่างกายของเราตั้งแต่เนิ่นๆ โรคภัยต่างๆ ก็อาจจะถาโถมเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ Zipevent เลยถือโอกาสมาบอกต่อแอปที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพในทุกๆ ด้าน ถ้ามีแอปเหล่านี้ติดเครื่องไว้ แน่นอนว่าจะช่วยให้สุขภาพร่างกายของเพื่อนๆ ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นได้อย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่แอปแรกกันเลยดีกว่า Flow Period Tracker ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android สาวๆ หลายๆ คนจะต้องเจอกับปัญหาปวดท้องในทุกๆ เดือน เมื่อถึงรอบเดือนบางคนก็อาจจะลืมเช็ค และไม่ได้เตรียมตัวป้องกันอาการปวดท้องที่กำลังจะเกิดขึ้น เราขอแนะนำแอปนี้ เพราะจะช่วย track รอบเดือนของเรา แถมยังมีเคล็ดลับต่างๆ ในการดูแลตัวเองของผู้หญิงทุกคนอีกด้วย ยิ่งหากใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วก็แอปนี้จะเป็นเพื่อนคู่ใจได้ดีทีเดียว โดยหลักๆ เราสามารถจดบันทึกช่วงวันที่มีประจำเดือนของเราได้ หลังจากนั้นตัวแอปจะคอย track ตามเวลา และคอยเตือนให้เราได้รู้ว่าใกล้จะวนกลับมาถึงรอบเดือนของเราอีกครั้ง ใครที่กำลังสนใจก็ลองโหลดมาไว้ได้เลย MyFitnessPal ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ใครเป็นสายออกกำลังกาย และอยากเริ่มดูแลตัวเองแบบง่ายๆที่บ้านต้องแอปนี้เลย ซึ่งพัฒนาโดยแบรนด์ Under Armour ใครอยู่แวดวงกีฬา หรือสายออกกำลังกายต้องรู้จักอย่างแน่นอน หากพูดถึงความสามารถของเจ้าแอปนี้ เราสามารถเลือกเป้าหมายในการออกกำลังกายของเราได้ทั้งหมด สาม ตัวเลือก ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การรักษาน้ำหนัก และการเพิ่มน้ำหนัก จากนั้นจะมีการจัด plan อาหารที่เรากินในแต่ละวัน เพื่อคำนวณแคลอรี่มาให้ แถมยังมีตารางออกกำลังกาย ที่จะช่วยให้เราสามารถทำตามเป้าหมายที่วางไว้ ฟังขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว Daylio Journal ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android มาต่อกันที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและอารมณ์กันบ้างดีกว่า หลายๆ คนอาจจะอยากให้ตัวเองเป็นคนที่หงุดหงิดน้อยลง มีสติและสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างราบรื่นสำหรับแอปนี้เป็นแอปที่จะช่วย track ความเคลื่อนไหวของอารมณ์ของเรา พูดง่ายๆก็คือทำให้เราได้มีโอกาสทบทวนว่า ในแต่ละวันเนี่ยสภาพจิตใจของเราเป็นอย่างไรบ้าง แอปนี้จะช่วยให้เราได้ตกตะกอนกับตัวเอง แถมยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อได้ลองใช้อย่างเป็นประจำ รับรองว่าจิตใจของเราจะต้องสดชื่นขึ้นอย่างแน่นอน Step App Pedometer ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android กลับมาที่การขยับร่างกายกันบ้างดีกว่า แอปนี้จะช่วย track และคำนวณการเดินของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ work from home เราเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะไม่ค่อยได้ลุกหรือเดินไปไหนมาไหน เพราะฉะนั้นเราควรมีตัวช่วยอย่างแอปที่จะคอยช่วยเตือนและติดตามผลต่างๆ ว่า เราเดินขยับร่างกายไปมากน้อยเท่าไหร่แล้วบ้าง ซึ่งใครที่มี Apple Watch ก็สามารถลิงก์ตัวแอปนี้เข้ากับนาฬิกาได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเช็คข้อมูลได้ง่ายๆ สะดวกสุดๆ มาคอยเก็บสถิติการเดินของเราดีกว่า จะได้เตือนตัวเองให้ขยับร่างกายอยู่บ่อยๆ Drink Water Reminder and Tracker ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android น้ำถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรา เพราะฉะนั้นต้องหมั่นคอยให้ร่างกายได้รับน้ำอยู่เรื่อยๆนะ แอปนี้หลักๆ แล้วก็จะเป็นแอปที่ช่วย track การดื่มน้ำของเรานั่นเอง โดยที่ตัวแอปจะคอยเตือนให้เราดื่มน้ำเป็นระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ นอกจากนั้นแอปยังสามารถเก็บข้อมูลการดื่มน้ำของเรา ได้ว่าเราดื่มไปเท่าไหร่แล้วในแต่ละวัน บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆ สำหรับ Android สามารถ search หาคำว่า Drink Water Reminder ได้เลยนะ มีหลากหลายแอปให้ลองโหลดเลย มาต่อกันที่แอปสุดท้าย thirty Day Workout at Home ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ซิปอยากชวนทุกคนมารู้จักกับแอปที่ฟังก์ชันปัง ไม่แพ้กับแอปก่อนหน้านี้ ใครที่อยู่บ้านเบื่อๆ และรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง งั้นมาออกกำลังกายกันดีไหม หากใครที่อยากฟิตหุ่นให้สวยทันใจภายในหนึ่งเดือน ซิปขอแนะนำแอปนี้ เพราะเป็นแอปพลิเคชันออกกำลังกายที่สามารถทำได้ที่บ้าน เราไม่ต้องเสียเวลาออกไปยิม แถมยังเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สามารถออกกำลังกายได้ทุกที่ทุกเวลา Everywhere is my exercise และนี่ก็เป็น หก แอปสุขภาพที่เราได้รวบรวมมาให้ ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มดูแลสุขภาพของเรากันนะ ใครชอบแอปไหนก็เข้าไปดาวน์โหลดติดมือถือไว้ได้เลย รอบหน้าเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันอะไร ก็ต้องกดติดตาม Zipevent ไว้ ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลย